สวัสดีค่ะ พี่ต้อยลั้ลลา Thailand วันนี้พี่ต้อยพามาลั้ลลาทุ่งนาอุตรดิตถ์นะคะ นี่ข้างหน้าก็มีถั่วผีเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ แต่พี่วันนี้พี่ต้อยจะพามาแนะนำข้าวนะคะ เป็นข้าวเหนียวค่ะ นี่ค่ะ เป็นที่นาของพ่อนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยข้าวเหนียว เป็นข้าวเหนียวเนี่ยอ่าข้าวเหนียวเนี่ยก็จะเป็นเลขคู่นะคะ ถ้าเป็นข้าวกอขอข้าวข้าวเหนียวจะเลขคู่ ข้าวเจ้าก็จะเลขคี่ อันนี้เป็นข้าวกอขอหกค่ะ แต่จะเป็นข้าวเหนียวนะคะ นี่ค่ะรวงดกค่ะ น้ำหนักดีนะคะข้าวกอขอหกพี่พี่แจ้วข้าวกกกขอหกนี่ปลูกกี่วันนะ นี่ค่ะมากับเกษตรกร
ร้อยยี่สิบกว่าวันนะ
อ๋อร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบไม่อยู่
อ๋อร้อยยี่สิบกว่า ถึงร้อยสามสิบไหม
เออร้อยสามสิบวันนะ
อ่าประมาณร้อยสามสิบวัน พูดภาษาที่บ้านพี่ต้อยนะคะร้อยสามสิบวันก็ประมาณอ่าสี่เดือนกับอีกสิบวัน ก็คือสี่เดือนนิดๆค่ะ นี่ค่ะ เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ พันกขอหกที่นาของพ่อ นี่ค่ะ แต่พี่ชายพี่ต้อยนะคะ ได้รับมรดกที่ตรงนี้ พี่ชายก็ทำทำต่อมา แต่ถามว่าข้าวกขอหกเนี่ย ชื่อชื่อหนึ่งคือข้าวน่านนะคะ น่านห้าเก้านะคะ น่านห้าเก้าทำไมถึงน่านห้าเก้าเพราะว่าจังหวัดน่านนะเขาเป็นคนเป็นคนอ่าค้นค้นพบปีห้าเก้าก็เลยชื่อน่านห้าเก้าแต่เลขคี่นะก็คือน่านห้าเก้านะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นข้าวกขหกค่ะ ข้าวเหนียว เดี๋ยวพี่ต้อยพามาดูรวงใกล้ๆ ไปดูตั้งๆดีกว่า นี่ข้าวล้มแล้วค่ะนี่ค่ะล้มล้มแล้ว ใกล้ได้เกี่ยวแล้วค่ะร้อยสามร้อยสามสิบวันนะคะ ข้าวร้อยสามสิบวัน นี่ค่ะ ดวงรวงเยอะค่ะรวงดก นี่ค่ะ ข้าวเวลาลมมาแล้วรวงเขาหนักไงเขาก็จะล้ม แต่เมื่อกี้พี่ไอพี่ต้อยได้ยินเสียงปลาในนี้ <laughs> เต็มเลยค่ะ ในน้ำยังมีในนายังมีปลาอยู่นะคะนี่ค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้ชาวนาเขาก็ไม่ค่อยใช้สารเคมีนะคะเขาคือเขาก็ต้องการที่จะใช้แบบธรรมชาติอะค่ะนะคะพี่ต้อยได้ยินเสียงปลากระโดดด้วยเมื่อกี้อะวิ่งหนีปลาเยอะเลย พี่ต้อยมาถ่ายแสงแดดจ้าเลย เดี๋ยวเอาหมวกปิดก่อนเจ้าตอนนี้ข้าวกี่วันแล้วนะ
สี่เดือนแล้ว
อ้าวก็จะเกี่ยวแล้วสิ
ใกล้จะเกี่ยวแล้ววันเกี่ยววันที่
อ๋อนี่ค่ะสี่เดือนแล้วอ่ะก็เหลืออีกสามสี่สิบสองก็เหลืออีกนิดเดียวจะเกี่ยวแล้วค่ะนี่ค่ะเขาก็เตรียมมาดูละ ก็ นี่ค่ะเตรียมเกี่ยวแล้วค่ะนี่ เกี่ยวก็ใช้รถเกี่ยวแป๊บเดียวนะคะ สรรพคุณก็รวงดก เขี้ยวงูนะคะมันเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ นี่ค่ะ
เป็นนาปี
เป็นนาปีนะคะ
ทำได้เฉพาะนาปี
อ๋อทำได้เฉพาะปีเดียวปีเดียวเท่านั้น
เออเออ นาหน้าแรงทำไม่ได้
อ๋อ อ๋ออันนี้เป็นข้าวนาปีนะคะ นาปีก็คือทำได้ปีละครั้งเท่านั้นนะคะไม่ใช่นาปังถ้านาปังนี่จะทำได้ตลอด
เออ
นาปีจะได้ปีละครั้งนะคะนี่ค่ะ
หนไอ้ตามบอกให้ไปถ่ายเข้านู้น
อ่า
สวยถึงมาตรงนู้น
เดี๋ยวไปถ่ายตรงโน้นให้ดูค่ะค่ะนี่นาปีค่ะ ใกล้ได้เกี่ยวแล้วนะคะนี่ค่ะ ตอนนี้ข้าวเหนียวเกวียนละเท่าไหร่นะ
เก้าพัน
โอ้ข้าวเหนียวตอนนี้เกวียนละเก้าพันนะคะ ไร่หนึ่งก็ได้ประมาณ
แปดสิบบาท
อืม ได้แปดสิบถังนะคะเกวียนหนึ่งก็มียี่สิบถัง
เขียน มี ร้อยถังเอง
เกวียนมีเท่าไหร่
ร้อยถัง
ร้อยถังเหรอ
เออ
ไม่ใช่ยี่สิบเหรอ
ไม่ใช่
โอ้เกวียนมีร้อยถังไร่หนึ่งก็
ไม่ได้แปดสิบถัง
อืม อ่าพี่ต้อยบอกผิดไปต้องขอโทษด้วยนะคะค่ะ พี่ต้อยก็พามาดูข้าวเหนียวนะคะ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวพันกขอหกหรือว่า น่านห้าเก้านะคะที่น่านห้าเก้าเพราะว่าน่านเขาเป็นคน ค้นพบ ออกมาในปีห้าเก้าตอนนี้ชาวบ้านเขาก็นิยมปลูกนะคะเป็นข้าวนาปีนาปีก็คือปลูกได้แค่ปีละครั้ง ข้าวจะสูงต้นจะสวยมากเลยค่ะนี่ค่ะ รวงก็ดกนะคะ เขี้ยวงูอะค่ะ ข้าวเหนียวเขี้ยวงูอะค่ะ นี่ค่ะ เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงู โอเคนะคะพี่ต้อยบ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะไม่ประมาทการ์ดอย่าตก Thank you for watching. Bye ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย